เรามาทำไข่พะโล้ยางมะตูมกันจ้า ก่อนหน้านี้เคยทำลงช่องไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยขอแก้มืออีกสักรอบค่ะ เริ่มต้นจากการตำสามเกลอให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็ไปต้มไข่เป็ดประมาณ 7-8 นาทีค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำตาลปี๊บไปเคี่ยวกับสามเกลอให้เป็นคาราเมลแบบนี้นะคะ ตามด้วยตั้งน้ำมันค่ะ ใส่สามเกลอผัดให้หอมนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นที่หั่นเอาไว้ลงไปทำทานเองค่ะ ก็เลยหั่นชิ้นใหญ่นะคะ จะได้เต็มปากเต็มคำผัดให้หนังพอตึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลคาราเมลที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นี้ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซอสฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วดำเราไม่ใส่เครื่องพะโล้เลยค่ะ วันนี้เราใส่เครื่องปรุงแค่นี้เลยเพราะว่าส่วนตัวชอบแบบนี้ค่ะ ตุ๋นให้เปื่อยได้ที่เราก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปปิดฝาแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 1-2 คืน ตอนนี้แช่เย็นได้ที่แล้วค่ะ เราก็เอามาอุ่นนะคะ เหลือแค่มาลุ้นกันค่ะว่าน้องจะเป็นยางมะตูมอย่างที่ตั้งใจไว้ไหม แต่ที่รู้ๆหมูสามชั้นตอนนี้เปื่อยนุ่มน่าทานมากค่ะแต่ดูจากสายตาแล้วค่ะน้องออกมาดูดีว่าไม่ได้เชียวค่ะ ต้มวันเดียวจริง ๆ ก็ได้กินแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำให้ยากทำไม ตอนหั่นเชื่อไหมคะทุกคนใจตุ้มๆต่อมๆมากกลัวน้องจะไม่เป็นยางมะตูมแต่ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วค่ะน้องออกมามาตูมสวยงามมาก ความนุ่มของหมูสามชั้นก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ แทบไม่ต้องใช้ฟันเลยค่ะ ใช้เหงือกดุนๆก็ละลายลงไปในคอได้เลยค่ะ อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปลองทำกันดูนะจ๊ะ